บ้านนี้มีผลมีคนรักกัน
บ้านนี้มีผลผู้คนรักกัน
ครับผม
บ้านซำภูทอง หมู่สิบ ตำบลทุ่งนาเลา อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ
วันนี้มาชมผลไม้น้อยหน่าค่ะ
ขอบคุณผักแสนดี ที่ให้ประโยชน์ร่างกาย ให้พวกเราสุขสบาย สุขภาพร่าเริงแจ่มใส อยากขอบคุณผักดีดีๆที่ให้ประโยชน์มากมาย กินผักแล้วจะห่างไกลโรคร้ายไม่มาให้เจอ ขอบคุณผักบุ้งผักชีกะหล่ำปลีตำลึงถั่วงอกพริกหวานกะหล่ำดอก ถั่วฝักยาวมะนาวคะน้าขอบคุณขิงข่าตะไคร้ผักกุยช่ายโหระพาฟักทองแตงกวาพริกชี้ฟ้ามะเขือยาว ขอบคุณผักแสนดี ที่ให้ประโยชน์ร่างกาย ให้พวกเราสุขสบาย